วันนี้มาทดสอบรถอีแต๋นซิ่งครับ เทอร์โบ สามพัน ดีแม็ก เป็นเครื่อง นิสสันบิ๊กเอ็มฝาแดงนะครับ อันนี้รถยังทำไม่เสร็จนะครับ ยังไม่ได้ทำหลังคา ทดสอบลากมันประมาณ สองตันห้า สามตัน ขึ้นคะนาเบาๆ เทอร์โบ หวานหวานนิดๆนะครับ ยังไม่หวานเจี๊ยบ ขับเคลื่อนสี่ล้อครับ โฟร์วิว ท่อยังทำไม่เสร็จนะครับ ปล่อยออกสั้นๆ ขึ้นเนินเบาๆก่อนนะครับ มีคนขับใจเย็นแล้วครับ เย็นเย็น เสียงโบ กระติกน้ำเนอะย่ำกระติกน้ำเนี่ยเฮ้ย